สวัสดีครับ ผมบอนซี่นะครับ อยู่กับเกม Disney Mirrorverse การลง dungeon ค่าพลัง 25,000 แบบเน้นแต้มรางวัลนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้ามาที่ไอเทมของเราก่อนนะครับ ในคลังของเรานะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ไอเทมที่จะต้องเตรียมนะครับ 1 Magical Map นะครับ การลง 1 ครั้งนะครับ เราต้องมี Magical Map ทั้งหมดนะครับ 4 อันนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ทั้งหมด 4 ชั้นใช่ไหมชั้นหนึ่งใช้ 1 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอย่างน้อยเลย 4 อันนะครับ ต่อการลง 1 รอบนะ ต่อไปที่จะต้องเตรียม Invisibility Scroll นะครับ ที่เอาไว้เดินฟรีนะครับ โดยที่หลอดบอสไม่ขึ้นนะ เราต้องมีนะครับสำหรับ tier 1นะครับ จะเดินฟรีได้ 4 ช่องโดยที่หลอดบอสไม่ขึ้นนะ ส่วน tier 2ก็จะเดินฟรีได้ 8 ช่องนะครับ โดยที่หลอดบอสไม่ขึ้นนะ 2 อันนี้มีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ Dowsing Wand นะครับ ไม้กายสิทธิ์นะ สามารถพาเราไปที่ Artifact ได้นะครับ ก็คือใช้ในกรณีที่ พอเราขึ้นมาที่ชั้นนั้นๆ ใช่ไหมพอเข้าไปแล้วเนี่ย พอเราเปิด map ปุ๊บ Artifact กับเราอยู่ไกลกันมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินเราอาจจะเสียพลังงานเยอะใช่ไหมเราก็ใช้เจ้าไม้กายสิทธิ์เนี่ย warp ไปที่ Artifact นะครับ แล้วค่อยคำนวณการเดินต่อไปนะ ก็มีขั้นต่ำไว้สัก 4-5 อันนะ ก็มีเผื่อไว้ดีกว่าขาดนะครับนะเผื่อเหลือดีกว่าขาดนะครับ ก็ 4 อย่างนี้ที่จะให้เตรียมไว้ ส่วนหาได้จากไหนอย่างแรกนะครับ หาจากที่เข้าไปที่ store ร้านบาซ่านะครับ จะมีมาขายทั้งเป็นทองและแบบเป็น orb นะครับ ก็ใครว่างก็ทุกๆ 2 ชั่วโมงก็เข้ามาดูก็ได้นะครับ ว่ามีไอเทมที่เอาไว้ลง dungeon ให้ซื้อไหมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่พันธมิตร Alliance นะครับ ดูที่ mission นะครับ เข้าไปที่ Delve Together นะฮะ แล้วเข้าไปที่ My Store นะครับ มันจะมีรางวัลประจำแต้มอยู่ ก็จะได้ tier 1นะครับ ของ scroll เดินฟรี 4 ช่อง แล้วก็ไม้กายสิทธิ์ แล้วก็ Magical Map นะครับ ซึ่งโอ้โห กว่าจะได้ก็คือยากมาก ก็หลักๆก็คือหาที่ร้านบาซ่านั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของ dungeon นะครับ มาเรามาอธิบายกันเลยว่า มันมีการลงยังไงบ้างนะครับ เข้าที่ dungeon ผมแนะนำว่าการจะลงค่าพลัง 25,000 นะครับ คือมันต้องใช้ไอเทมใช่ไหมใช้ของค่อนข้างเยอะ เสียทั้งทองเสียทั้ง orb ใช่ไหมเราควรจะเลือกวันลงนะครับ อย่าลงทุกวันทุกรอบนะ คืออย่างตอนเนี้ยโอกี้บูกี้เปิดให้เล่นนะครับ คือเราเล่น dungeon ของโอกี้เนี่ย เราจะมีสิทธิ์ได้ตัวละครของโอกี้แล้วก็คิตตันโอกี้ไปเปิดลุ้น 4 ดาว 5 ดาวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี dungeon ที่ได้ตัวละคร ผมแนะนำว่าให้คุณเอา item และการลงค่าพลัง 25,000 เนี่ย ไปลงกับตัวตีใกล้หรือตัวตีไกลที่เป็นตัว damage ของทีมเรานะ ส่วนตัวแท้งหรือตัว support เนี่ย ให้เราเก็บ XP จากดันปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าการลงค่าพลัง 25,000 มันใช้ของนะ มาถึงอันนี้คือหลอดรางวัลนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแต้มรางวัลพอครบแต้มที่กำหนด ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะ อย่างเจ้าโอกกี้เนี่ย ขั้นต่ำเลยแหละที่จะต้องอยากให้ได้แต้มรางวัลจริงๆนะครับ ก็คือ 14,000 แต้มนะ อันนี้คือขั้นต่ำเลยนะ ส่วนใครจะทำทะลุไปถึงขั้น 20 เลย ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมก็ ขั้นต่ำก็ต้อง 17 อยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ ก่อนอื่นที่จะมาดูวิธีการเล่นเข้าไปดูที่ Dungeon Store ก่อนนะครับ Dungeon Store ก็ มีขายเป็นขั้นๆนะครับ พอเริ่มขั้น 3 นะครับ มี item นะครับที่เราต้องใช้ใน dungeon ใช่ไหมแต่เจ้า Revive Dungeon เนี่ย Dungeon Revive เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเขาอธิบายต่อนะพอขั้น 4 เริ่มมีไม้กายสิทธิ์แล้วเห็นไหม ขั้น 5 มี scroll tier 2นะครับ เอาไว้เดินฟรี 8 ช่อง แล้วต่อไปก็จะมี Magical Map นะครับขั้นสุดท้าย ซึ่งผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ สำหรับใครที่เป็น สายเปย์หนักมี orb เยอะก็จะเล่นถึง tier 6เลยก็แล้วแต่ แต่ว่าใครที่มีงบน้อย ผมให้เต็มที่เลยนะ แบบคนที่เป็นสายฟรีหรืองบน้อยนะครับ เต็มที่เลยซื้อไม่เกิน tier 2นะครับ หรือถ้าเกิดมันจะจบชั้นจริงๆ ซื้อไม่เกิน tier 3นะครับ จะปลอดภัยที่สุดสำหรับ การใช้ orb นะครับ ปลอดภัยยังไงก็คือจะไม่สิ้นเปลืองมากนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเล่น มันจะเดินคล้ายๆกับเกมพวกเกมเศรษฐีที่เป็นเกมตารางใช่ไหม เดี๋ยวผมไปอธิบายข้างในอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมที่จะให้โฟกัสก็คือ การลงค่าพลัง 25,000 เราต้องเก็บ artifact ให้ได้มากที่สุดนะครับ artifact สีเหลืองได้ 120 แต้ม artifact สีฟ้าได้ 240 artifact สีแดงได้ 600 แต้มนะครับ และเราจะไม่เก็บกล่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะการเก็บกล่องเนี่ยเรามีสิทธิ์โดนกล่องที่ทำให้หลอดบอสมันขึ้นเต็มนะครับ และถ้าเรา โดนกล่องนั้นเข้าไป และเราเข้าไปสู้กับบอสใช่ไหม ถ้าเราไม่สามารถเอาชนะบอสได้ เราไม่มีสิทธิ์เดินต่อไปนะครับ ซึ่งเราไม่มีทางชนะบอสได้อยู่แล้ว เพราะว่า ดันที่เราลงคือค่าพลัง 25,000 ใช่ไหม เอาละต่อไปที่จะเตรียมก็คือ ดูที่ detail นะครับ ดูที่โบนัส guardian นะครับ เราต้องลงตัวโบนัส guardian 1ตัวนะครับ เพื่อให้หลอด multiplier นะครับมันคูณ2นะกดเคลียร์ก่อนตอนแรกหลอด point multiplier เนี่ยจะคูณ1ใช่ไหมเราใส่ตัวอะไรที่มันไม่ใช่โบนัสเนี่ยมันจะแค่คูณ1แต่ถ้าเราใส่ตัวโบนัสไป multiplier point จะคูณ2ใช่ไหมเราใส่ไป1ตัว อีก2ตัวใส่อะไรไปก็ได้ เพราะว่าเราไม่สู้นะครับ แต่ผมจะใส่ทีมมาตรฐานของผมเนี่ยแหละ แล้วเราก็เนี่ยใครอยู่หลอดไหนก็แล้วแต่เลื่อนมาที่ 25,000 นะครับ ส่วน possible loot เนี่ยนะครับก็คือของที่มี drop ภายในกล่องนะครับมีสิทธิ์ได้ภายในกล่องนะซึ่งเราไม่เก็บกล่องเราไม่ต้องไปใส่ใจเลยเพราะถ้าเราโดนกล่องที่ทำให้หลอดบอสเต็มเราซวยเข้าใจไหม เอาล่ะเตรียมความพร้อมไอเทมพร้อมพลังงานสีแดงพร้อม ไปลุย dungeon กันเลยนะครับ มาถึงปุ๊บ ซูมออกมา เรากดนะครับ Magical Map ก่อนเลยเพื่อเปิด map ทั้งหมดนะครับ ปึ้มแล้วเราจะต้องมอง Artifact นะครับว่าอยู่ไหนบ้างนะอ๋ออยู่ด้านบนหมดโอเคสวยเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอยู่ไกลกันแบบนี้เห็นไหมอย่างที่ผมพูดเราต้องใช้ไม้กายสิทธิ์นะครับเราจะไม่เดินให้เปลืองพลังงานนะกดเลย อยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้มันดีๆหน่อย ไม้กายสิทธิ์เราจะพาไปที่ Artifact นะ โอ้ได้อยู่มา เดี๋ยวผมต้องคำนวณนิดนึงนะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5แล้วก็ย้อนกลับไปได้โอเค ผมจะใช้ tier 4ชั้นแรกต้องใช้ไหม ไม่ใช่ผมจะใช้ invisibility tier 1 tier <laughs> 4มาจากไหน เดินฟรี4ช่องแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องใช้ การเดินไปในเส้นสีแดงนะครับจะทำให้หลอดบอสขึ้นเยอะมากเลยนะ เห็นไหมหลอดบอสจะขึ้นเร็วมาก แต่ผมยังฝืนได้อยู่ปึ๊บได้แล้ว เนี่ยหลอดบอสขึ้นแล้วอันตรายมากเลยนะครับเห็นไหมการเดินไปในเส้นที่เรายังไม่เคยเดินสีแดงหลอดบอสจะขึ้นเยอะมากแต่ถ้าเราเดินไปในเส้นสีทองหรือสีเหลืองเนี่ย หลอดบอสจะขึ้นแค่นิดเดียวนะครับเห็นไหม ปึ๊บไปโอ้อันนี้อันตรายนะแต่ว่าผมเลี้ยง stack ได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับระวังให้ดีนะฮะถ้าเราเจอหลอดบอสเต็มเราเจอบอสเมื่อไหร่ เราไม่มีทางชนะได้อยู่แล้วนะครับแล้วผมปลด tier 1ขึ้นมาเพื่อที่จะเดินไปที่ ประตู และพอเข้าทุกๆการเปลี่ยนชั้นนะครับ แป๊บหนึ่งผมขออธิบายก่อนทุกๆการเปลี่ยนชั้นนะครับหลอดบอสจะลดลงนิดนึง ตอนนี้เรามี360 point เห็นไหม4 point นะครับ ถ้าเราไปชั้นถัดไปปุ๊บ เราจะได้แต้มคูณ2นะครับหลังจากที่เรา ผ่านชั้นเพราะว่าเราใส่เจ้าโบนัส guardian มาด้วย360ก็จะเป็น720นะครับมันคูณ2นะแล้วหลอดสีเขียว เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนปุ๊บหลอดสีเขียวที่เป็นเหมือน สีเขียวอ่อนๆเนี่ยนะครับพอผ่านชั้นไปปุ๊บเนี่ย หลอดนั้นนะครับจะกลายเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวหนานะครับ เห็นไหมรางวัลก็ได้ตามนี้นะเราได้720แต้มเห็นไหม มันจะกลายเป็นสีเขียวหนาคืออะไร ถ้าเรายังไม่ผ่านชั้นนั้นนะครับ artifact ที่เราเก็บคะแนนมานะครับ จะไม่เพิ่มในหลอดรางวัลให้นะ คือทุกๆการผ่านชั้นนะครับรางวัลถึงจะเพิ่ม เพื่อให้เราได้รับของรางวัลนะครับพวกแต้มรางวัลข้างล่างนี้นะ เอาละมาถึงก็ step เดิมเลย Magical Map เปิด map โอเค ดู artifact อย่างเงี้ยผมใช้เดิน 4 ช่อง แต่ตอนแรกผมมีเหลือ 1 ช่องใช่ไหมผมเดินทิ้งไปก่อน เดินทิ้งสิ อึ๊บ โอเค ผมต้องใช้ magical map นะ เอ้ยไม่ใช่ ผมต้องใช้ invisibility scroll เดินฟรีนะครับ 4 ช่อง ผู้ผิดผู้ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมต้องคิดไปด้วยนะ ฮึบ แล้วตอนนี้เนี่ย มันอยู่ไกลใช่ไหมถ้าเราเดินเนี่ย มีสิทธิ์เสียพลังงานเยอะมาก ซึ่งผมอาจจะต้องใช้ไม้กายสิทธิ์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าบาง map อาจจะใช้ไม้กายสิทธิ์น้อยนะ มันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะต้องใช้นะ เพราะว่ามันอยู่ไกลมันเปลืองพลังงาน เดี๋ยวผมลงให้ดูรอบนึงนะครับ รอบนึงเราจะลงแค่ 4 ชั้นนะ เพราะชั้น 5 เราต้องสู้บอสใช่ไหมถึงจะชนะได้ เราต้องสู้บอสให้ชนะถึงจะผ่านชั้นได้ใช่ไหมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับชั้น 5 เพราะงั้นเราจะลงแค่ 4 ชั้นเท่านั้นนะ เดินเก็บ artifact ฟรี 1 อัน โอเค และเราก็จะเดิน ด้วย tier 4เดินด้วย invisibility tier 1 เดินฟรี 4 ครั้ง โอเค เดินฟรี 4 ครั้ง มา เดินไปปุ๊บปุ๊บลง ปุ๊บปุ๊บผมจะต้องเก็บให้หมดไง เพราะว่า พยายามให้เก็บให้ได้มากที่สุดสำหรับผมนะครับเดินสวนไปเลย อันนี้ก็ต้องกดนะ เพราะหลอดว่าหลอดมันเยอะเลยนะครับ กด tier 1เดินฟรี 4 ครั้ง ไป artifact เก็บหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเดินทางไหนคุ้ม เดินทางนี้แหละเหมือนกัน ไป ผ่านชั้นไปแล้วตอนนี้เรามีแต้มเท่าไหร่ แต้ม 960 เราต้องได้ 1,920 นะ ดูสรุปชั้นกัน เนี่ยเห็นไหมหลอดสีเขียวอ่อนเนี่ย มันจะไม่เพิ่มจนกว่าเราจะผ่านชั้นนะ มันแค่บอกว่าตอนนี้ของรางวัลน่ะ เราเลยของรางวัลเลเวล 5 มาแล้วเห็นป่ะ แต่เรายังไม่ได้ของรางวัลนะ เราต้องกดผ่านชั้นก่อนนะครับ เพื่อสรุปคะแนนนะ ผมก็จะได้ทั้งหมด 1,920 เห็นไหม คะแนนรวมทั้งหมดที่ผมได้ 2,640 แต่คะแนนต่อชั้นที่ได้ตะกี้นี้ที่เก็บมันคูณ 2 เป็น 1,920 นะ โอเค ไม่งงนะครับ พอกด net 4 ไปนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นแต้มรางวัลคูณมาเป็นแถบสีเขียว เข้มๆแล้ว ก็คือเราได้รางวัลแล้วนั่นเองนะ ที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะ มาถึงชั้น 3 กด Magical Map เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิม อึ๊บ อ่าฮะ เราก็ขยายมาดูว่า Artifact อยู่ไหน โอ้ อยู่ตรงนู้นเลยแฮะ ผมจะต้องใช้ไม้กายสิทธิ์อีกแล้วใช่ไหม ผมต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ และขอให้ไม้กายสิทธิ์เดินไปที่ Artifact ทางซ้าย เอาละ อาจจะไอชั้นนี้อาจจะเปลืองซะหน่อยนะ 1 2 3 4 5อาจจะเปลืองซะหน่อยแต่หวังว่าไม้กายสิทธิ์จะพาเราไปด้าน อันบนผมอยากได้อันบนเพื่อไม่เปลืองพลังงานไปมาก ผมขอไปที่อันบนไม่เป็นไร ก็ได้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 ยอมยอม มายอม ปึ๊บ ผมจะยอมเสียเรากดเราไม่เก็บกล่องนะเราจะยอมโดนหลอดบอสไปนะครับไม่เป็นไร ใกล้ๆกัน ปึ๊บปึ๊บอ่าฮะไม่เก็บไม่เก็บไม่ต้องมาบอกให้เก็บเลย ปึ๊บ ตอนนี้เราต้องกด เดินฟรี4ช่องหรือจริงๆเรากดเดินฟรี8ช่องไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ายังไง เผื่อชั้นต่อไปเราใช้แต่ว่าชั้นต่อไปบางที artifact อาจจะอยู่ไกลเพราะฉะนั้น เราจะเล่นแบบ ชัวร์ดีกว่า เพราะกดแค่ tier 1พอเพราะว่าเราค่อยไปว่ากัน ข้างหน้านะครับ โอเคมาทางนี้ อ๋อฮะจบ ตอนนี้มี240คูณ2ก็เป็น480จบชั้นนี้ได้แค่480เอง แต้มรวม 3,100 นะครับจบชั้นนี้ได้480โอเคในชั้นต่อไปนะครับ กด Magical Map เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะเล่นนะ โอ้มี artifact สีแดงแน่นอนว่าการลงชั้นหนึ่งมันจะต้องมี artifact สีแดงให้เราเยอะ เราเดินฟรีก่อนเลย1ครั้ง เราต้องเดินออกทางซ้ายตรงนี้ อ่าฮะ ปึ๊บ ตอนนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะที่เราจะต้องเก็บ artifact นะครับ ผมจะ สวนขึ้นไป โอเค artifact อยู่ไกลจังเลย120 แต้ม240 แต้มผมต้องดูก่อนว่าผมคุ้มไหมที่จะไปนะครับ1 2 3 4 5 6 โห6แล้วก็ต้องไหนได้ต้องย้อนไปอีก เราต้องเก็บ artifact ให้เยอะที่สุดแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องเก็บ artifact ให้ได้ทั้งหมดซึ่งการเดินเนี่ยมันใช้คะแนนในการเดินใช้พลังงานในการเดินเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพื่อจะเอาอีก240แต้มนะอันนี้ผมนับรวมคูณ2เลยนะ สีเหลืองมัน120แต้มคูณ2ก็240ใช่ไหมแต่ว่ามันเดินไกลมาก เสียพลังงานไปเนี่ย เยอะเลยอ่ะ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมจะเล่นแบบเก็บให้ดูแล้วกันนะ อะไรผมทำเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย ไปเก็บให้ดูเก็บให้หมด จะได้ให้ได้แต้มรวมให้ได้เยอะที่สุดนะต่อรอบนะครับจะได้รู้เลยว่าโอ้พี่ไม่เก็บตรงนั้นน้องไม่เก็บตรงนั้นก็เลยขาดแต้มไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บผมจะเดินสวนกับทางนี้ ปึ๊บโอเคนะครับ แล้วเราก็ต้องไปนะครับเราอย่าประมาทนะครับเรากด tier 2นะครับ เพราะว่าหลอดใกล้เต็มนะครับเดินอีกไม่กี่ช่องก็สะดุ้งเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะ ปึ๊บไม่เก็บนะครับกล่องนะ เจอหลอดบอสเต็มเราซวย1 2 3 4 5 1 2 3 4โอเคไปทางนี้ข้างล่าง ฮะจบแล้ว ปึ๊บสรุปคะแนนกันเลยเราได้แต้มมาทั้งหมด 4,800 แต้มนะครับก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าบางรอบแบบผมได้แต้มรวมทั้งหมดอ่ะ 6,000 กว่าแต้มเลยนะครับตอนนี้ได้แต้มรวมหมด 4,800 ถือว่าน้อยนะ เน็ตโฟ ชั้นนี้ที่เป็นชั้น 5 เราจะไม่เล่นนะครับ เพราะว่าเราไม่มีทางชนะบอสได้และ ถ้าเราชนะบอสไม่ได้เราก็ไม่มีทางได้แต้มสะสมข้างล่างนะครับ ถ้าเราเก็บ artifact ในชั้น 5 นี้มันจะเป็นหลอดเขียวๆจางๆใช่ไหม นั่นคือเรายังไม่ได้นะแต่มันหมายถึงว่าเราจะต้องผ่านชั้นนั้นๆก่อนนะครับเราถึงจะได้เป็นหลอดสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะครับสว่างๆแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องกดออกเลยนะครับเพราะเราไม่มีทางชนะบอสค่าพลัง 25,000 ได้แน่นอน เรากดออกเลยแต่แต้มรวม 4,800 แต้มของเรายังอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะนี่ เข้าไปที่หน้ารวมเห็นไหมแต้มเรายังอยู่เลยเห็นไหมครับ แล้วเราก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะ เอาละสำหรับวันนี้ก็ผมมาลงให้ดูแค่1รอบพอนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะก็ต้องลองลงด้วยตัวเองแล้วก็ต้องลองฟังคลิปนี้ไปด้วยนะครับและเดี๋ยวจะ เข้าใจเองนะครับสิ่งที่ผมอธิบายนะเพราะบางทีผมอาจจะมีพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมต้องขอขอบคุณมากเลยนะแล้วก็ใครที่อยากดู stream สดผม stream เกมนี้ทุกวันนะครับตอน 6 โมงเย็นนะ ลิงก์แฟนเพจ Facebook นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดเข้ามาพูดคุยสดๆกันได้นะครับทุก 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะหรือใครมีคำถามใดๆนะครับสอบถามมาที่ inbox ทางเพจได้เลยนะครับผมรอตอบอยู่นะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบายครับ